สวัสดีค่ะพบกับอ้ำบ้านสวนต้นน้ำนะคะ วันนี้อ้ำจะพาทุกคนนะคะ มาปลูกผักนะคะ เป็นผักสลัดอีกชนิดหนึ่งที่อ้ำชอบกินมากเลยนะคะ ก็คือผักสลัดแก้วนั่นเองนะคะซองนี้ประมาณ 20 บาทนะได้เมล็ดพันธุ์ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าอ้ำยังไม่เคยเห็นเลยว่าลักษณะของเมล็ดเขาเป็นแบบไหนนะคะ เป็นผักชนิดที่ยังไม่เคยลองปลูกเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองมาปลูกดูว่า เราจะปลูกขึ้นแล้วก็เป็นหัวสวยๆแบบนี้เหมือนที่เขาปลูกหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกง่ายๆกันเลยค่ะอ้ำก็เตรียมดินปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ตอนนี้
เป็นดินปลูก ที่ผสมกับปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็จะมารดน้ำ ให้ชุ่ม เดี๋ยวจะมาดูลักษณะเมล็ดข้างในค่ะ ว่าจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวมาเริ่มฉีกซองกันนะคะ อ้ำก็ยังไม่เคยเห็นนะคะว่าเมล็ดเขามีลักษณะเป็นแบบไหนเนาะ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกเลยที่เรา ซื้อเมล็ดพันธุ์เขามาปลูก เมล็ดพันธุ์นะคะ ก็คล้ายๆผักสลัด green oak red oak ทั่วไปเนาะ สีของเมล็ด ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองปลูกกัน อ้ำก็จะใช้วิธีการนะคะ โรยเมล็ดลงไปในกระถางเพาะเลย เสร็จแล้วพอต้นเขาเริ่มงอกนะคะ อ้ำก็จะเริ่มแยกต้นเขาเอามาใส่ในถาดเพาะที่เป็นถาดหลุมค่ะ ก่อนที่เราจะปลูกนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะใช้ไม้ เขี่ยดินให้ทั่วก่อนนะคะ นี่ที่เห็นว่าเป็น รากๆนี่คือรากไผ่นะคะ เอาดินมากองไว้ตรงต้นไผ่เนาะ แล้วเขาก็แบบขึ้น มาดูดปุ๋ยในกองดินที่เรากองไว้ เกลี่ยดินประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องลึกมาก เราจะไม่ใช้วิธีการกลบนะคะ เสร็จแล้วอ้ำก็จะโรยเมล็ดเลยนะคะ เมล็ดที่เราเทมา ก็โรยลงไปให้ทั่วเลย กระจายกระจายกัน อ้ำโรยเยอะอยู่นะคะเนี่ย เพราะว่าเผื่อมันไม่งอกด้วย แล้วก็ เราโรยเยอะแบบนี้มันก็สามารถที่จะเลือกต้นที่สวยที่สุดแข็งแรงที่สุดนะคะ เอาไปปลูกได้ เมล็ดเขาเยอะอยู่นะคะ 20 บาทเอง เสร็จเรียบร้อย เราจะไม่ใช้วิธีการกลบนะคะ อ้ำก็จะรดน้ำเลยให้ดินเขานะคะ กลบแล้วก็ ยุบลงไปด้านล่าง นะคะ สักพักหนึ่งน้ำที่เรารดไปนะคะ เขาก็จะซึมลงไปใต้กระถางนะคะ ก็เป็นวิธีการปลูกที่ง่ายอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่อ้ำเลือกใช้ในการเพาะกล้าเมล็ดผักสลัดนะคะ เดี๋ยวรอให้เมล็ดผักงอก เดี๋ยวอ้ำจะพาทุกคนมาอัปเดตต้นกล้าผักของเราอีกทีนึงค่ะ ผ่านไปประมาณ 2 วันนะคะ เมล็ดก็จะเริ่มงอกแล้วนะคะ ในกระถางนี้อ้ำทิ้งไว้ประมาณ 4 วันแล้วนะคะ ใบเขาก็จะเริ่มออกมาเป็นใบให้เห็นแบบชัดเจนมากขึ้น เป็นเมล็ดผักที่ค่อนข้างที่จะโตง่ายงอกเร็วนะคะ แต่ว่า เมล็ดที่เราโรยนะคะ ก็รู้สึกว่าบางที่ก็จะไม่ค่อยงอกนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะโดนมดนะคะ ขโมยเมล็ดเอาไปกินด้วยก็ได้ แล้วก็อัตราการงอกของเมล็ดที่เราซื้อเขาก็จะไม่เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บเองนะคะ ตอนนี้นะคะ กล้าผักของเราที่อยู่ในกระถางที่เราเอามาโรย มีอายุได้ประมาณ 5 วันแล้วนะคะ ใบที่3นะ ใบตรงกลางก็จะเริ่มงอกออกมานะคะ ต้นประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะแยกเอามาลงในถาดเพาะได้ค่ะ เราก็เตรียมดินนะคะ ผสมกับปุ๋ยหมักเรียบร้อยเอามาใส่ในถาดหลุม และก่อนการย้ายกล้าทุกครั้งนะคะ ก็ต้องรดน้ำต้นกล้าให้ชุ่ม เพราะเวลาที่เรางัดต้นกล้านะคะ จะได้งัดออกมาง่ายๆค่ะ ขุดหลุมนะคะ ลงในถาดเพาะเวลาย้ายต้นกล้ามาจะได้เอามาลงได้เลยค่ะ
มาร์กหลุมให้ได้เสร็จทุกหลุมนะคะ เดี๋ยวก็จะย้ายกล้าผักมาลงกันค่ะ
วิธีการย้ายกล้าผักนะคะ ก็จะ คล้ายๆตอนที่เราปลูกพวกผักสลัด Red Oak Green Oak ทั่วไปนะคะ ก็คือเราก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นปลายแหลมแบบนี้นะคะ งัดลำต้นเขาขึ้นมานะคะ เราไม่ใช้การดึงนะคะ เพราะว่ารากเขาอาจจะจับกับดินแน่น แล้วก็ทำให้ต้นเขาขาดได้นะคะ รากขาดออกจากต้น ใช้การงัดแซะขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นของเรานี่แหละ งัดดินบริเวณด้านข้างที่จับกับรากและลำต้นออกนะคะ เราก็จะสามารถ ดึงลำต้นของกล้าผักออกมาโดยที่รากของเขาก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ แล้วก็สามารถเอาไปปลูกเนี่ย ต้นเขาก็จะโตและแข็งแรงกว่ารากที่ขาดนะคะ แล้วก็ย้ายเอามารอไว้เลยนะคะ ทำทีละ2ต้น3ต้นก็ได้นะคะ รากเขาจะได้แบบ ไม่ขาดน้ำ มาวางไว้ วิธีการเพาะเมล็ดนะคะ ให้ลงกับ กระถางปลูกแบบนี้มันจะง่าย เราจะรู้เลยว่าต้นไหนที่สมบูรณ์นะคะ เราก็สามารถงัดแล้วก็เลือกเอาไปปลูกได้ นี่นะคะ ได้รากออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาใช้วิธีการเหมือนที่ปลูกผักสลัด อย่างอื่น หรือว่าเรดโอ๊กที่อ้ำเคยทำคลิปไปนะคะ ก็จะใช้วิธีการนี้เหมือนกัน ลักษณะหลุมที่เรา เจาะเป็นหลุมปลูกนะคะ ทำแบบเป็นหลุมใหญ่ๆหน่อย เวลาเราวางรากเขานะคะ จะได้วางรากเขาลงไปแบบนี้ได้เลย เราก็ใช้ไม้นะคะ ดันราก กับลำต้นเขาลงไปเบาๆ แล้วก็สามารถกลบได้เลยค่ะ อาจจะดึงขึ้นมานิดนึงนะคะ อย่าให้ดินกลบบริเวณ ยอดนะคะ ยอดผัก ไม่งั้นเดี๋ยวยอดผักของเราก็จะเน่า
ก็เป็นอันเสร็จนะคะ วนหลุมให้กว้างๆหน่อยเวลาใส่ กล้าผักเนี่ยรากเขาจะได้ลงไปง่ายๆ ถ้าไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะคะก็จะ ใช้มือเดียวในการปลูก นี่นะคะ กะดูปริมาณว่าให้เขาลงไปพอดีแล้วก็ กดดิน บริเวณด้านข้างลงไปได้เลย ดึงตรงยอดขึ้นมานิดนึงก็ได้นะคะ กันดินเขาไปเกาะตรงยอดแล้วก็ทำให้กล้าผักของเราเน่า
ส่วนถาดนี้นะคะก็คือผักสลัดแก้วนะคะ ที่อ้ำได้ทำการแยกกล้าผักลงในถาดหลุมนะคะ ตอนนี้เขามีอายุได้ประมาณ1อาทิตย์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้นเขาค่อนข้างที่จะโตเร็ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปลงแปลงนะคะ ตอนนี้แปลงปลูกของเรายังไม่พร้อมนะคะ ก็ต้องรอเวลาอีกนิดนึง เดี๋ยววันที่แปลงปลูกเราพร้อมนะคะ อ้ำจะพาทุกคนไปปลูกผักค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ